กลับมารับฟังข่าวในช่วงที่สองครับถ้าได้ฟังครับรัฐบาลยังคงเดินหน้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายอย่างต่อเนื่อง และจากการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้รัฐบาลได้เตรียมคืนพื้นที่ที่จะรับการฟื้นฟูให้กับประชาชนภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้แล้วติดตามรับฟังรายละเอียดจากนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือ สปช.และ สปช.ส่วนหน้าซึ่งสัมภาษณ์โดยปริญญวิทย์เปี่ยมสมบูรณ์ครับ
ครับท่านผู้ฟังและขณะนี้รัฐบาลก็ยังคงเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่มหรือสปช.และสปช.ส่วนหน้าครับท่านอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านจิรายุครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับจากที่ตอนนี้ครับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับขอเรียนถามครับว่าในการประชุมที่ผ่านมามีรายงานความคืบหน้าเรื่องการฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในภาคเหนือยังไงบ้างครับ
ครับในเรื่องแรกเลยครับ สัปดาห์นี้เนี่ยยังมีหลายพื้นที่นะครับที่สปช.หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยนะครับ
ครับ
รายงานว่าพายุจามีเนี่ยนะครับจะขึ้นฝั่งที่อ่าวตังเกียประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็จะพัดผ่านเข้าสู่ประเทศลาวแล้วก็มายังประเทศไทยนะครับในภาคอีสานเพราะฉะนั้น
ครับ
สามสี่ วันนี้ก็ยังคงมีปริมาณน้ำฝนในพื้นที่ภาคอีสานอยู่นะครับ
ครับ
นอกจากนี้ครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการหลายประเด็นด้วยกันโดยเฉพาะการรับรายงานจากพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ
ในฐานะที่ปรึกษาของสปช.ส่วนหน้าจังหวัดเชียงรายแล้วก็ท่านดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งประจำการอยู่ที่จังหวัดเชียงรายอยู่มาสามสิบกว่าวันแล้วนะครับแล้วก็ประสานงานในการแก้ไขปัญหาที่อย่างเร่งด่วน
ครับผม
ตามเป้าหมายที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เคยพูดดำริไว้ตอนที่ไปประชุมหรือว่าตรวจราชการที่จังหวัดเชียงรายที่อำเภอแม่สายเนี่ยนะครับก็บอกว่ายังไงก็แล้วแต่จะขอให้เร่งให้จบได้ภายในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน
ครับ
ก็หมายความว่าอีกประมาณสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการรายงานนะครับว่า
ครับ
การดำเนินงานเนี่ยนะครับจะเสร็จเร็วกว่ากำหนดการเดิมนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ขอขอบคุณสปช.แล้วก็บอกว่าภารกิจ
ครับผม
Quick Wing นะครับของที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยได้ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะของผอ.สปช.เนี่ยนะครับก็รายงานว่าได้มีการสั่งการให้หน่วยงานเร่งฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนนี้ และก็น่าจะสามารถดำเนินการได้เสร็จ เร็วกว่าปกตินะครับ
ครับ
โดยกำหนดการไว้ว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ก็จะจบทั้งหมดนะครับ
อืม ครับผม
ตอนนี้ในจังหวัดเชียงรายได้มีการดำเนินการล้างทำความสะอาดบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ในอำเภอเมืองเชียงรายที่สองจุดนะครับจุดที่อำเภอแม่สายแล้วก็ที่อำเภอเมืองที่แม่น้ำกกนะครับที่อำเภอเมืองเนี่ยจำนวนทั้งหมด
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครัวเรือน
ครับ
นะครับซึ่งที่แม่สายเนี่ยก็ดำเนินการไปแล้วทั้งหมด แปดร้อยสิบเก้า ครัวเรือน
ครับผม
นะครับเรียกว่าในอำเภอแม่สายเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังคงมีปัญหาในส่วนของพื้นที่สาธารณะบางจุด
อืม ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็นำดินโคลน
อืม
ระบายออกมาในพื้นที่สาธารณะต่างๆนะครับซึ่งทางส่วนราชการก็กำลังดำเนินการนำไปถมหรือว่าไปทิ้งในจุดที่เหมาะสมต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นการคืนพื้นที่เนี่ยคาดว่าน่าจะเสร็จก่อนในวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ครับผมขอถามลงรายละเอียดเรื่องการฟื้นฟูนิดนึงครับเพราะว่าฟังดูเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจกันทางเรื่องท่อระบายน้ำครับท่านจิรายุครับเราได้ดูแลตรงส่วนนี้ด้วยไหมครับเพราะเห็นว่ามีท่อระบายน้ำหลายจุดเลยที่โคลนเข้าไปอุดตัน
ครับ คือตอนนี้นะครับเราต้องเร่งแก้ไขปัญหาในส่วนของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนก่อนนะครับ
ครับผมอืม
จากนั้นเนี่ยในส่วนทางสาธารณะเช่นถนนหนทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นลำดับที่สอง
อ่าครับ
ถ้าภาษาเข้าใจง่ายๆก็คือปิดจ็อบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของท่อระบายน้ำนะครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยถ้าเราไปทำท่อระบายน้ำก่อนนะครับเนื่องจากขณะนี้ภาคเหนือเนี่ย
ครับผม อืม ครับผม ครับ
ฝนก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนล้างดินโคลนตามบ้านก็จะลงไปตันอีก
ครับอืม
เราก็เลยอยากจะให้ทั้งหมดเนี่ยจบในส่วนของบ้านและถนนสายหลักก่อน
อืม ครับผม
จากนั้นเนี่ยนะครับทางเทศบาลก็ดีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือส่วนราชการของกรมป้องกันภัยเนี่ยก็วางแผนไปแล้วครับว่า จ็อบสุดท้ายที่เราทำเนี่ยก็คือจะเป็นท่อระบายน้ำนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยไม่มีฝนตกลงมาในพื้นที่ภาคเหนือในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าดำเนินการได้ค่อนข้างเกือบ
ครับ ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อืม
นอกจากนี้ครับภาพรวมในบ้านของพี่น้องประชาชนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับ
ครับ
มีบางหลังเท่านั้นครับที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง
อืม
เนื่องจากเป็นบ้านเก่าแก่เป็นบ้านไม้เนี่ยนะครับก็ถูกน้ำโคลนซัดพังลงไปเนี่ยอันนี้ก็อยู่ระหว่างการให้ความช่วยเหลือรวมทั้งการวางเรื่องของระบบไฟฟ้าซึ่งการไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยก็เดินสายเมนจบหมดเรียบร้อยแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อ่าครับ อืม ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องประชาชนที่อาจจะเป็นคนในพื้นที่บ้างอาจจะเป็นคนที่อยู่นอกพื้นที่แล้วมาเช่าบ้านอยู่บ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ระหว่างการต่อไฟจากเมนหลักของการไฟฟ้าภูมิภาคเข้าไปในบ้านต่างๆครับซึ่งเชื่อว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เนี่ยนะครับทั้งหมดก็จะสามารถคืนพื้นที่ได้แต่ว่ากำลังของสปช.ที่เป็นการบูรณาการของส่วนราชการเนี่ยยังไม่ถอนกำลังหรือว่าปิดศูนย์นะครับ
ครับผมแล้วเอ่อดินโคลนนะครับที่เรา จะนำไปทิ้งเนี่ยเรามีการคุยกับทางพื้นที่เบื้องต้นไหมครับว่าจะเลือกพื้นที่ไหนบ้างที่เราจะนำไปทิ้งครับผม
ตอนนี้เนี่ยไม่มีปัญหาแล้วนะครับช่วงเกิดแรกๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเพราะว่าไม่รู้เอาไปทิ้งที่ไหน
ครับ ครับผม
นะครับในที่ประชุมของครม.เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีการยกเว้นกฎระเบียบของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ
ซึ่งอยู่พื้นที่ของกรมอุทยานบ้างละกรมป่าไม้อะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็สามารถผ่อนผันซึ่งขณะนี้ส่วนราชการต่างๆก็ไม่ได้กังวลใจเรื่องนี้แล้วครับก็สามารถนำดินโคลนไป ทิ้งในพื้นที่ที่กรมทรัพยากรโทษครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กำหนดไว้แล้วครับ
ครับผมท่านจิรายุครับอันนี้สอบถามเพิ่มเติมท่านได้พูดคุยส่วนตัวกับทั้งพลเอกณัฐพลแล้วก็ท่านรัฐมนตรีช่วยธีรรัตน์ไหมครับว่าจากการลงพื้นที่โหอย่างต่อเนื่องเนี่ยเกือบเป็นเดือนแล้วครับทั้งสองท่านเนี่ย มีความได้เห็นประชาชนแล้วก็รู้สึกว่ายังต้องช่วยประชาชนยังไงเพิ่มเติมอีกบ้างไหมครับ
ก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์และท่านดรธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเนี่ยนะครับก็ได้วิดีโอคอลเข้ามาในห้องประชุม
ครับ อืม ครับ
คณะรัฐมนตรีนะครับก็มีการสอบถามกันหลากหลายประเด็นครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้กำลังใจทั้งส่วนราชการด้วยอาสาสมัครนะครับมูลนิธิต่างๆรวมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ร่วมกันนะครับในการแก้ไขปัญหาซึ่งนับจากนี้เนี่ยนะครับก็จะรอรับฟังข้อมูลสำคัญ
อืม ครับ อืม
ซึ่งทางส่วนของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ท่านธีรรัตน์สำเร็จวานิชเนี่ยจะเขียนเป็นรายงานสรุปครับว่าถ้าเกิดเราต้องเผชิญเหตุแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆนะครับที่มีภูมิศาสตร์หรือภูมิประเทศที่แตกต่างกันไปเนี่ยนะครับที่แม่สายอาจจะเป็นดินโคลนที่มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านบ้าง
ครับ ครับ อืม ครับอืม
มาจากลำน้ำสายบ้างนะครับที่เมืองเชียงรายก็มาจากลำน้ำกก
ครับ
แต่ถ้าเป็นสถานที่อื่นๆของประเทศไทยเนี่ยจะมีการวางแผนรับมือแบบไหนอย่างไรการเตือนภัยควรจะจัดตั้งระบบแบบใด
ครับ
นะครับและสามการแก้ไขระยะยาวเนี่ยเราควรจะทำแบบไหนนะครับก็มีแนวทางหลากหลายครับเช่นเราจะทำเขื่อนเขาเรียกขอบตลิ่งไหมนะครับหรือว่าเราจะขุดลอกแม่น้ำซึ่งก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าได้มีการพูดคุยกันระหว่างประเทศเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเมียนมาแล้วก็ประเทศลาวนะครับเพื่อหาข้อสรุปเพราะว่าลาวก็หนักหนาสาหัสนะครับ
อืม อืม ครับอืม ครับผม ครับอืม
พม่าก็ไม่เบาเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้เป็นข่าวเหมือนบ้านเรานะครับก็
ครับผม
ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับผมขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับผม
วันสองวันนี้เนี่ยนะครับมีข่าวลือเยอะเหลือเกินว่า
เชิญครับ อืม
น้ำในเขื่อนแม่มอกที่จังหวัดลำปางเนี่ยนะครับจะไหลเอ่อล้นนอกเขื่อนนะครับซึ่งยืนยันจากสปช.ส่วนหน้าที่ลงพื้นที่แล้วก็รายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็กรมชลประทานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำแม่มอกที่ลำปางเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ระบุอย่างนี้ครับว่าไม่มีข่าวดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าปริมาณน้ำจะสูงแต่ก็บริหารจัดการได้เนื่องจากแม่เมาะแม่มอกลำปางเนี่ยนะครับ
ครับผม ครับ
จะเป็นลำน้ำที่ไหลต่อไปยังจังหวัดสุโขทัย
ครับ
คนสุโขทัยก็เกิดความกังวลครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดน้ำมันล้นเขื่อนหรือว่าเขื่อนต้องปล่อยน้ำมากขึ้นเนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่ก็ขอยืนยันให้กับพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดสุโขทัยนะครับว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับ
อืม อ่าจะท่วมไหม ครับ ครับ
สปช.ก็ยืนยันว่าไม่มีผลกระทบหรือว่าน้ำท่วมของจังหวัดสุโขทัยอย่างแน่นอนครับ
ครับผม
อีกประเด็นหนึ่งครับก็คือเรื่องของการปรับการระบายน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทนะครับ
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการลดปริมาณลงไปแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการเพิ่มปริมาณในการปล่อยน้ำนะครับที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท
ครับ
ลงจังหวัดท้ายเขื่อนซึ่งขณะนี้เนี่ยทางสปช.ก็ยืนยันครับว่าจะมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเซนติเมตรเท่านั้นของจังหวัดท้ายเขื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทอยุธยาปทุมธานีซึ่งกว่าจะไปถึงพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับก็จะเบาลงแต่ก็จะมีบางอำเภอเช่นอำเภอเสนานะครับอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือว่าคลองโผงผาง
อืม ครับ ครับ ครับ
จังหวัดอ่างทองนะครับหรือว่าคลองบางบานของอยุธยาเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีน้ำสูงขึ้นซึ่งพี่น้องที่อยู่ริมฝั่งเนี่ยก็ขอให้เฝ้าระวังไว้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วจะสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็จะลดลงครับ
อืม ครับผม โห รายละเอียดจัดเต็มมากวันนี้ ชีวิตได้ตามปกติครับผมเชิญครับ
ขออีกสักนิดหนึ่งนะครับ
เชิญครับ
เรื่อง เอ่อวันสองวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมีพายุดีเพรสชันนะครับที่มาจากฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ก็คืออยู่ใน
ครับ
ใกล้ๆกับอ่าวตังเกียของประเทศเวียดนามนะครับก็มีชื่อว่าพายุโซนร้อนจ่ามี
ครับ ครับ
ก็จะเคลื่อนกำลังขึ้นฝั่งที่เวียดนามภายในวันนี้นะครับแล้วก็จะพาดผ่านประเทศลาวเข้าที่ประเทศไทยนะครับข้ามแม่น้ำโขงมาเนี่ยก็จะมีฝนตกนะครับแล้วก็ลมแรงในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีมุกดาหารอำนาจเจริญและศรีสะเกษนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็สปช.ก็ขอเตือนให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในจังหวัดดังกล่าวหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยเฝ้าระวังนะครับสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่หรือว่าเสาอะไรต่างๆของบ้านเนี่ยก็ให้เฝ้าสังเกตนะครับเนื่องจากจะมีพายุลมกระโชกแรงแต่ว่าคงจะไม่ถึงกับน้ำท่วมหนักอะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนเรื่องของพายุจ่ามีครับ
อืม ครับ ครับ โอเคครับ เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยที่ฟังอยู่ก็คงส่งกำลังใจให้พี่น้องในภาคเหนือนะครับ ให้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เร็ววันนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารที่ถูกต้องจากทางราชการนะครับ การเตือนภัยหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ยรับฟังจากหน่วยงานที่เชื่อถือได้เนี่ยดีที่สุดนั่นเองครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ นายจิรายุห่วงทรัพย์ครับ
ครับผม
ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี แล้วก็โฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย และดินโคลนถล่ม หรือสปช.และสปช.ส่วนหน้าครับ ท่านมีอะไรอัปเดตต้องขอเรียนสายท่านจิรายุอีกในโอกาสหน้านะครับ
ครับผมยินดีครับผม
ครับ วันนี้
ครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ